วันนี้ก็เปิดแปลกๆหน่อยว่าใส่โม่งอยู่ในรถแกร็บนะครับ
ใส่โม่งทำไมนี่
วันนี้เราจะไปเอารถ จักรยานยนต์ในฝันมาเป็นรถ ที่ผมอยากได้มานานมากแล้วนะครับ ก็มีโอกาสแล้วตอนนี้มีโอกาสแล้วก็ มีช่องพอรูมพอที่จะเหลือที่จะรับเข้ามาเป็นเจ้าของก็เลยลองสักหน่อยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรถอะไร
โอเค
ครับไป วันนี้เราจะไปเอารถ คันใหม่ของเรากันเราจะเอาคันนี้ ฟิลาโน่ N25
ไงคะคันนี้
บอกเลยไหม
<laughs> บอก
ลองขับ นี่แหละเราขับรถมาหลายวันเนี่ยเราตั้งใจที่เราปิดไว้ทุกคนเราจะมาเอาคันนี้แหละ เรากลับเข้าไปในบ้านเรามีลูกพอที่จะผ่อนเขาต่อแหละ เดี๋ยวเจอพบกับการเดินทางของฟิลาโน่คันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาแป๊บนึงไม่ใช่คันนี้
ไหนไหนฟีลาโน่อยู่ไหน
ครับพอดี เราเป็นรถที่ฝันผมแหละแล้วก็ผมก็พอมีลูปเหลือที่จะ ผ่อนเขาแล้วใช่ ก็เลยมีโอกาสได้ลองมาจับจองดูเพราะว่าต้องขอบคุณรถ EV เลยนะทำให้ผมไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันเดือนละเป็นหมื่นๆก็เลยเหลือเอาเงินมาผ่อนคันนี้นะครับไม่ได้รวยครับจริงๆแล้วการจะได้คันนี้ก็คือผมต้องขายโฟขายลาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนเราคนที่ป้ายยาคือที่นาทีคาเฟ่ที่ปทุมสายไทยต่อ
Oxytocin making it all okay. When I come back down, it doesn't feel the same. Now I'm sitting around waiting for the world to end all day. 'Cause you couldn't leave you if I tried. You break me, then I break my rules. Last time was the last time too. It's fucked up, I know, but I'm still.
ก็ใช่ไงมึงก็ถึงถามรุ่นทำไม
กูขี่มา 60ไอ้เหี้ยกูขี่มา60รถติดกูก็ไม่กล้าล้อกูกลัวปี๊บไปเกี่ยวรถเขา
มึงก็ถามได้ไอ้สัตว์ สบายใจ เสื้อสวยอ่ะ
เพื่ออะไร
เสื้อ
ได้ไปแล้วครับกับฟิลาโน่เรา เมื่อเช้าฟิลาโน่1,200นี่ตัวป้ายอยู่นี่ ทีนี้ก็จะมีทริป BM เยอะขึ้นครับ เป็นรถที่ผม ใฝ่ฝันมานานแล้วครับ กับค่ายใบพัดที่อยากจะได้มาครอบครอง พอดีมีโอกาสแก๊ปเหลือ เรื่องเงินนะครับ ก็เลยมีโอกาสที่จะได้เขามาครอบครองครับ ก็เหนื่อยเพิ่มขึ้น ไม่ได้สบายนะ มีมันก็ไม่ได้สบายเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ต้องทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ดูกันครับว่าเราจะไปที่ไหนบ้างกับ BM แต่มีแน่นอนครับ กับคนนี้ BB Go กลับบ้านดีกว่าฝนจะตก
ปะ
A อะไร A B
แล้วก็ L แล้วอะไรต่อ L แล้วก็อะไร M นี่ L แล้วก็ M
อ่า
Y แล้วอะไร V อะไร W B M W
It's chemical. No, I can't let go. It's chemical. No, I can't let go. It's chemical. No, I can't let go. It's chemical. Say it, I'm sorry. Tell me what I gotta do. No, I can't let go. It's chemical.